ในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีอยู่ ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าใครเป็นต้นเหตุหรือเป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาของเหรียญบิตคอยน์ กลับมาสู่ขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จึงทำให้เหรียญโทเค็นอย่าง Terra Luna Classic นะครับผมร่วงลงไปตาม สวัสดีครับผมน็อตกับช่องน็อตศุภพงศ์ในช่วงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเหรียญ cryptocurrency การเทรดเหรียญ cryptocurrency และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการ cryptocurrency ในปัจจุบันนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับต้นเหตุนะครับต้นเหตุเลยแหละที่ว่าทำไมราคาของเหรียญบิตคอยน์ถึงยังกลับมาสู่ขาลงอยู่นะครับผมตอนนี้เราก็เจอต้นเหตุแล้วครับว่าใครเป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาของเหรียญบิตคอยน์นะครับกลับมาสู่ขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมต้นเหตุของเรานั้นก็คือ อีลอน มาร์คนั่นเองครับ ใช่ฮะอีลอน มาร์คครับผมจากข่าวที่ผมเคยได้นำเสนอไปนะครับผมเกี่ยวกับเทสลาเทขายเหรียญบิตคอยน์ 75% เหตุจีนล็อกดาวน์โควิดกระทบการผลิตขาดสภาพคล่องรับข่าวลือถังแตกนะครับผม ก็เป็นข่าวที่อีลอน มาร์คนะครับผมได้ขายเหรียญบิตคอยน์นะครับผมได้เทขายเหรียญบิตคอยน์ที่ตัวเองถือครองอยู่นะครับไปถึง 75% จากทั้งหมดที่ถืออยู่นะครับผม ก็จาก เนื้อหาข่าวนะครับผมก็บริษัท Tesla Inc. นะครับผมของอีลอน มาร์คนะครับผมได้ตัดสินใจยอมขายขาดทุนเหรียญบิตคอยน์นะครับผมที่ถือครองอยู่ออกไปกว่า 75% นะครับผมรับกระแสข่าวลือบริษัทมีปัญหาสภาพคล่องนะครับผมทางการเงินหลังจากที่จีนออกมาประกาศควบคุมเข้ม การระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับผมในจีนระลอกใหม่นะครับผมทำให้การปิดตัวของโรงงานประกอบรถยนต์ชั่วคราวนะครับจากการเปิดเผยของ Cointelegraph นะครับผมระบุว่า ถึงบริษัท Tesla Inc. นะครับเปิดเผยว่าบริษัทตัวเองได้ขายเหรียญบิตคอยน์ที่ถือครองอยู่จำนวน 75% ของจำนวนบิตคอยน์ที่บริษัทถือครองอยู่ทั้งหมดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มูลค่าก็คือ 936 ล้านดอลลาร์นะครับอย่างไรก็ดีนะครับ Tesla ได้ระบุในแถลงการกล่าวว่า Bitcoin เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผล ต่อความสามารถในการทำกำไรของบริษัทนะครับผมในไตรมาสที่ 2 ในปีนี้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับอีลอน มาร์ค CEO ของ Tesla นะครับเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สนับสนุนเหรียญ cryptocurrency โดยที่เขามักจะโพสต์ข้อความลง Twitter และส่งผลทำให้เหรียญ cryptocurrency พุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งครับ รวมถึงราคาของเหรียญ Bitcoin และ Dogecoin ด้วยนะครับผมนอกจากนี้นะครับ The Times นะครับยังให้ความคิดเห็น ว่าจากสถานการณ์การกลับมาระบาดของเชื้อโควิด -19 ในประเทศจีนนะครับทำให้ประเทศจีนออกมาตรการเข้มงวดนะครับผมในการควบคุมการระบาดของโรคโควิดนะครับผมซึ่งส่งผลทำให้กลุ่มอุตสาหกรรมต้องหยุดสายพานผลิตลงนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่มีผลกระทบทางสภาพคล่องนะครับผมทางการเงินของบริษัทเทสลา จึงจำเป็นนะครับต้องขายเหรียญบิตคอยน์ออกไปในราคาที่ขาดทุนเพื่อนำเงินเนี่ยมาเสริมสภาพคล่องในช่วงผลกระทบที่ปิดโรงงานประกอบรถยนต์ในประเทศจีนนะครับผมนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับผมที่เทสลาทำไมถึงต้องได้ขายเหรียญบิตคอยน์ออกไปนะครับผมและอีกครั้งนะครับในทำนองเดียวกัน ทุบเทสลาขายเหรียญบิตคอยน์ออกไปถึง 75% นะครับผม ก็ในเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับราคาของเหรียญบิตคอยน์ครับได้เพิ่มระดับราคาขึ้นไปราวๆ 24,000 ดอลลาร์นะครับผมหลังจากที่วนอยู่แถวๆ 19,000 ถึง 21,000 ดอลลาร์มานานหลายวันนะครับผม แต่แล้วก็เกิดการทุบลงอีกครั้งหนึ่งเมื่อเทสลาได้ประกาศว่าบริษัทได้ขายเหรียญบิตคอยน์ออกไปจำนวนทั้งหมด 75% จากที่ตนเองถือครองอยู่นะครับผมก็หัวเรือของเทสลาอย่างอีลอน มัสก์นะครับผมได้กล่าวว่าสาเหตุที่บริษัทเนี่ย ต้องได้ขายเหรียญบิตคอยน์ออกไปถึง 75% นะครับเนื่องจากความกังวลเรื่องสภาพคล่องนะครับผมตามสถานการณ์ของ cryptocurrency และเศรษฐกิจโลกในปัจจุบันนะครับหลังจากที่มีข่าวเทสลาได้ขายเหรียญบิตคอยน์ออกไปนะครับก็ทำให้ราคาของเหรียญบิตคอยน์ดิ่งลงมาอยู่ที่โซน 23,268 ดอลลาร์นะครับหลังจากนั้นได้ไม่นานนะครับเมื่อคืนนี้หุ้นเทสลาดีดบวก 7% นะครับผมหลังจากที่ประกาศผลประกอบการดีกว่าที่คาดทำให้เทสลาสร้างผลตอบแทนสวนทางกับตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับก็ในเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมราคาหุ้นของเทสลาเองได้ปรับตัวสูงขึ้นเกือบบวก 7% นะครับผมจนขึ้นมาเทรดที่791เหรียญสหรัฐแล้วในเมื่อคืนนี้ทำให้ในช่วง1ปีที่ผ่านมาเทสลาได้ให้ผลตอบแทนรวมบวก 23% ไปแล้วนะครับผมในขณะที่ดัชนี S&P 500 และ NASDAQ นะครับผมได้ปรับตัวลดลงมาลบ 9% และลบ 17% ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ นั่นคือหมายความว่าเทสลาเนี่ยได้สร้างผลตอบแทนสวนทางกับตลาดมาอย่างต่อเนื่องตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสรุปยอดนะครับผมการขายบวกงบการเงินและรายได้นะครับผมของบริษัทเทสลานะครับผม1นะฮะในไตรมาสที่2เนี่ยเทสลาสามารถทำรายได้นะครับผมมากกว่า 14.6 พันล้านเหรียญนะครับผมซึ่งเพิ่มขึ้น 43% ในไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วนะครับผม และกำไรสุทธิ 2.6 พันล้านเหรียญนะครับผม จากการขายรถไป 254,695 คันนะครับผมในไตรมาสนี้ ซึ่งเพิ่มขึ้นเกือบ 27% จากปีที่แล้วนะครับผม สาเหตุที่โตน้อยกว่า 50% นะครับ เพราะว่าโรงงาน Giga Channel นะครับผมที่ประเทศจีนนะครับได้ปิดตัวลงร่วม 2 เดือนเต็มนะครับผม 2 นะครับ Tesla ได้ขายเหรียญ Bitcoin ออกไปกว่า 75% นะครับผมในไตรมาสนี้ โดยอีลอน มัสก์ให้เหตุผลว่าเพราะมีความไม่แน่นอนในเรื่องโควิด -19 นะครับที่ประเทศจีนและ Tesla เองครับเลยต้องได้ขายเพื่อจะมี cash flow นะครับผมให้มากที่สุด ดังนั้นนะครับทำให้ Tesla ได้รายงานการขาดทุนเหรียญ Bitcoin ไปแค่ 106 ล้านเหรียญ ซึ่งช่วยให้ Tesla เนี่ยไม่ต้อง report loss จาก Bitcoin นะครับผมจาก 400 ถึง 500 เหรียญนะครับผมตามที่นักวิเคราะห์ได้คาดการไว้ 3 นะครับอีลอน มัสก์ยังบอกอีกว่า Tesla ยังไม่ได้ขาย Dogecoin และ Tesla ยังไม่ปิดโอกาสที่จะซื้อ Bitcoin เพิ่มในอนาคต 4 ในไตรมาสนี้นะครับ Tesla จ่าย 411 ล้านเหรียญเพื่อให้พนักงาน Tesla ในรูปแบบ Stock Based Compensation นะครับผมซึ่งลดลงจากไตรมาสที่แล้วนะครับถึง 140 ล้านเหรียญนะครับ 5 หลังจากที่ Tesla ได้หักค่าใช้จ่าย Operating Expense นะครับผมแล้วทำให้ Tesla เนี่ยมีกำไรสุทธิถึง 14.6% นะครับผมกำไรสุทธิลดลงจากไตรมาสที่แล้วนะครับที่เคยทำได้ 19.2% นะสาเหตุเพราะรายได้จากการขายรถน้อยลงครับเพราะต้องปิดตัวโรงงานที่ประเทศจีน แต่มีรายจ่ายจากการปิดตัวลงของโรงงานที่ประเทศจีนนะครับผมและรายจ่ายที่ต้องเปิดโรงงาน และเริ่ม production ใหม่ๆที่จีนนะครับผม 6 อีลอน มัสก์บอกว่าปัญหาของ Tesla ตอนนี้คือผลิตรถไม่ทันนะครับผมรถของ Tesla บางรุ่นเนี่ยสั่งวันนี้นะครับผม ต้องรอถึงปีหน้าถึงจะได้รถนะครับผม แต่ยังตอบไม่ได้ว่าสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้นะครับผมจะส่งผลต่อ demand หรือไม่ ตอนนี้นะครับสิ่งที่ Tesla ต้องทำก็คือต้องผลิตรถให้ทันนะครับ 7 นะครับอีลอน มัสก์ยังย้ำต่อว่า ตอนนี้ Tesla ต้องทำให้ลูกค้าได้รถให้เร็วขึ้นนะครับผม จริงๆก็ไม่อยากให้ลูกค้ารอนานนะครับโดยอีลอน มัสก์ยกตัวอย่างว่าเหมือนเราเนี่ยไปทานอาหารไปกินข้าวนะครับที่ร้านอาหารแล้วต้องรออาหารถึง 3 ชั่วโมงนะครับผมซึ่งมันไม่ดีต่อลูกค้าและบริษัทนะครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลตัวอย่าง เกี่ยวกับการวิเคราะห์หุ้น Tesla ในข่าวร้ายนะครับก็ยังมีข่าวดีอยู่นะครับผม ที่อีลอน มัสก์นะครับมาออกมากล่าวว่าจะเพิ่มการถือครองเหรียญ Bitcoin ในอนาคตนะครับผมหลังจากที่ขายไป 75% ในไตรมาสที่ 2 นี้นะครับ หลังจากที่เทสลานะครับผมผู้ผลิตรถไฟฟ้าได้ขายการถือครองเหรียญบิตคอยน์ส่วนใหญ่ในไตรมาสที่ 2 เพื่อเพิ่มสถานะเงินสด เนื่องจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการล็อกดาวน์ของโควิด -19 ในประเทศจีนนะครับผมทางด้าน CEO อีลอน มัสก์ ก็ได้กล่าวในรายงานผลประกอบการของบริษัทว่าจะเพิ่มการถือครองเหรียญบิตคอยน์อีกครั้งในอนาคต และตั้งข้อสังเกตว่าการขายในไตรมาสที่ 2 นี้ไม่ควรถือเป็นการตัดสินใจบางอย่างนะครับผมเกี่ยวกับเหรียญบิตคอยน์นะครับผมเรากังวลเกี่ยวกับสภาพคล่องโดยรวมของบริษัท จากผลของโควิด -19 นะครับผมและการปิดโรงงานในประเทศจีนนะครับผมและเทสลาเองก็ยังไม่ได้ขายการถือครองเหรียญ Dogecoin แต่อย่างใด นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวร้อนนะครับผมข่าวสำคัญเกี่ยวกับเหรียญ Bitcoin นะครับที่ อยู่ในขาลงในช่วงนี้นะครับผมเหตุผลครับก็เกิดจากอีลอน มัสก์ครับผมหรือเทสลาเองได้เทขายเหรียญ Bitcoin ออกไป 75% จากที่เขาถืออยู่นะครับผม ในส่วนตัวผมเองนะครับผมคิดว่าถ้าอีลอน มัสก์เนี่ยกลับมาซื้อเหรียญ Bitcoin อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเชื่อได้เลยว่าราคาของเหรียญ Bitcoin เนี่ยต้องพุ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะดึงเหรียญลูกๆนะฮะขึ้นไปด้วยนะครับผมไม่แน่ว่าเหรียญ Terra Luna Classic เนี่ยอาจจะติดร่างแหขึ้นไปด้วยนะครับผมยังไงก็รอติดตามชมกันดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ